หนี้ครัวเรือนในประเทศไทยเนี่ยเราสูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี การที่หนี้ครัวเรือนเนี่ยอยู่ในระดับสูงแล้วไม่สามารถลดลงได้มันก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยไปต่อได้ยากเรามาคุยกันดีกว่าว่าเอ๊ะแล้วเราจะลดหนี้ครัวเรือนยังไงดี
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับรายการเลยนะครับ
Innovative Wisdom ครับ
ครับผมซึ่งเราสองคนนะครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์คณิสร์ แสงโชติ
สวัสดีครับ
นะครับแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งเกียรติ รัตนบานชื่นนะครับก็จะมาพบกับทุกท่านนะครับซึ่งในวันนี้ครับเราจะลองมาพูดคุยนะครับถึงเรื่องของหนี้ครัวเรือน
โอเค
นะครับในประเทศไทยนะครับซึ่งผมว่าเราคงไม่จำเป็นต้องพูดกันเยอะว่าวันนี้หนี้ครัวเรือนของไทยเราเป็นอย่างไรเพราะว่าตามหน้าสื่อต่างๆโอ้โหมีการพูดคุยกันเยอะมากเลย
เป็นวาระแห่งชาติมาต่อเนื่องเลยนะ
นะครับ ใช่นะครับมีการอบอกกันมานี่ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นแค่ปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
เกิดขึ้นมาน่าจะ ห้าถึงหก ปีได้นะครับเพราะว่าหนี้ครัวเรือนในประเทศไทยเนี่ยเราสูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยมาตั้งแต่โควิด ต่อเนื่องยาวนานนะครับจนทำให้
อืม
หน่วยงานต่างๆนะครับ มีความกังวลนะครับเพราะว่าการที่หนี้ครัวเรือนเนี่ยอยู่ในระดับสูงแล้วไม่สามารถลดลงได้มันก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ย ไปต่อได้ยาก
ครับ
นะครับซึ่งทำไมครับทำไมเศรษฐกิจไปต่อได้ยากครับ
แล้วก็ทำมาก็ใช้หนี้หมด มันก็ทำให้เราลดแรงจูงใจใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิดเราขยันแล้วขยันร้อยเข้าร้อยเราก็มีกำลังใจเต็มที่แต่ขยันร้อยอาจจะไปเข้าสิบหรือบางบางคนอาจจะเข้าเจ้าหนี้หมดเลยเป็นผมมันอยู่เฉยๆดีกว่าไหม
ใช่ ครับ ครับผม อ่า ใช่อันนั้นก็เป็นก็เป็นจุดหนึ่ง
ครับ
นะครับส่วน อีกจุดหนึ่งก็คงต้องบอกว่าด้วยความที่พอเราเป็นหนี้
อืม
เต็มไปแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะบริโภคเพิ่ม
เดี๋ยวขยายกิจการ
อ่าหรือว่าจะเป็นหนี้เพิ่มเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย นโยบายเหล่านี้ก็ไม่สามารถดำเนินการได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคการบริโภคนะครับก็ถ้าเกิดจะพูดถึงการบริโภคที่เกิดจากคนในชาติด้วยกันเองก็จะเต็ม
คือมันเหมือนกับเป็นตัวถ่วงเวลาที่เราเราต้องการจะไปเร็วต่อนะ
นะ
คือถ้าไปได้ดีมันก็เป็นตัวที่ทำเราพุ่งทะยานได้แต่ถ้าเกิดไม่ก็ถือเหมือนกับว่ามี
ใช่ อืม ครับผม อืม
มีสิ่งที่ต้องมาตาม คือตามชำระหนี้นั่นแหละ
ถูกใช่ซึ่งณ
นะ ทำให้เราไปได้ไม่เต็มที่
ปัจจุบันก็ต้องยอมรับ ก็เลยทำให้ภาคธุรกิจหนึ่งที่ได้รับผลกระทบหนักก่อนเลยก็คือต้องอสังหาริมทรัพย์
ครับ
เพราะว่าทุกคนที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็ต้องเป็นหนี้
ก็ต้องกู้ยืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้ก็เปรียบเสมือนกับแต่ละคน เวลาเห็นบ้านเห็นคอนโดที่ไหนอยากซื้อกันไปหมดแล้ว
ครับ
นะครับซื้อกันไปหมดแล้วจน จนไม่สามารถซื้อเพิ่มไม่สามารถซื้อเพิ่มได้
หรือถ้าอยากซื้อเพิ่มผมได้ยินปีที่แล้วอัตราการปฏิเสธนะก็พุ่งทะยานเลยนะคืออยากซื้อแต่แบงก์ก็บอกว่าผมขอไม่ปล่อยแล้วกันนะ
นะฮะ อืม ครับ อืม ถูก ใช่ ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนั้นก็คือภาพหนึ่ง อีกภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเหมือนกันด้วยความที่พอหนี้ครัวเรือนเนี่ยเริ่มเต็ม
ครับ
ก็เลยเกิดการเติบโตของการ ซื้อสินค้านะครับผ่านรูปแบบใหม่ ที่
อ่า
อาอาจจะไม่ได้ใช้หนี้นะครับในเรื่องของพื้นฐานเช่นปกติ ถ้าเกิดผมช็อตเงินผมก็อาจจะไปหา non bank นะครับสถาบันการเงินเอ้ย ผู้ให้บริการทางด้านการเงินที่ไม่ใช่สถาบันการเงินนะครับ non bank มาขอสินเชื่อส่วนบุคคลไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับหรือไปเปิดบัตรเงินสดนะครับอันนี้จะเป็นแบบ
อ่า
traditional เลยนะที่ทุกคนทำกันมาหรืออาจจะไปจำนำทะเบียนนะครับเอารถยนต์นะครับเอารถจักรยานยนต์นะครับไป ขอเงินมาหรืออาจจะขายฝาก
ครับ
นะครับอันนี้เนี่ยคือรูปแบบ พื้นฐานต่อมาแล้วก็เคยเห็น พอเราก็พอหนี้ครัวเรือนมาอยู่ในระดับสูงนะแล้วก็เห็นการเติบโตของ
อืม
Buy Now Pay Later ขึ้นมาอีก
อ่า
อืมนะครับที่ไม่ใช่เป็นการ กู้ยืมเงินจาก non bank แล้วแต่เป็นลักษณะของการซื้อสินค้า
แล้วผ่อนชำระค่าสินค้า
อ่าแล้วผ่อนชำระค่าสินค้า
อันนี้นะอาจารย์เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันนั่งฟังแล้วก็
นะฮะ อืม
บางทีก็ ก็ตั้งข้อสงสัยเนาะว่าโดยพฤตินัยมันคล้ายกันแต่ว่าเราเรียกชื่อไม่เหมือนกันนิตินัยไม่เหมือนกันทำให้มันไม่เทียบเท่ากันอย่างที่อาจารย์พูดมาก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ อืม <laughs> ครับผม อืม ใช่ อืม
อาจารย์ไปรูดบัตร
ครับ
ไปกดเงินสดพวกนี้มาเนี่ยพวกนี้เรียกว่าสินเชื่อ
ครับ อืม
เป็นธุรกรรมการเงิน
ถูก
กู้ยืมสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือไม่ใช่แบงก์ก็ตาม
ใช่ ครับผมอืม
แต่อาจารย์มาซื้อของจากผมอ่ะเอาง่ายอาจารย์มากินกาแฟผมก็ได้แต่ว่าน้องเดี๋ยว
ครับ ครับผม อืม
เดี๋ยวค่อยมาจ่ายก็ได้นะเรารู้จักกัน
ครับ อืม
เดี๋ยวสักสัปดาห์นึงค่อยมาจ่ายก็ได้หรือผ่อนวันละบาทก็ได้อะ
อ่า อ่าใช่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่สินเชื่อ
นะฮะ ถูก
แต่มันหนี้ไหม
นะฮะ
มันก็หนี้นะแต่ว่านี่แหละครับที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกเนี่ยพอเราให้นิยามแตกต่างกันในสิ่งที่ดูแล้วในพฤตินัยมันคล้ายกันมากเลยนะ
ใช่ อืม อืม อือฮึ ครับผม
มันกลายเป็นว่ากติกาไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วก็เวลาสื่อสารและหนังไม่เหมือนกัน
ครับผม
แต่ปลายทางก็คืออาจารย์ก็ยังติดค่ากาแฟผมอยู่ดีนั่นแหละ
ถูกใช่
ครับ
นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าในเชิงของสัญญาทางกฎหมายมันไม่ใช่สัญญาเงินกู้นะ
นั่นน่ะสิ
นะครับแล้วก็ในตอนนี้เนี่ย Buy Now Pay Later ในปัจจุบันเราก็อาจจะเห็น แนวทางว่าส่วนใหญ่อาจจะเป็นรายย่อยอาจจะเป็น คนที่หนี้เต็มแล้วนะครับแล้วก็คือหนี้เต็มเนี่ยไม่ใช่เต็ม จากแบงก์ non bank ก็เต็ม non bank ก็อาจจะเริ่มโอ้ฉันฉันไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะเพราะกลัวหนี้เสียก็เลยมา
อืม
Buy Now Pay Later
มาผ่านช่องทางนี้เราเคยได้ยินข่าวปีที่แล้วนะแบบว่า
อืม ครับ
ชำระค่าน้ำค่าไฟให้หน่อยสิ
อืม ใช่
อ่าผ่านช่องทางพวกนี้นะก็
นะครับอืมแล้วก็
มันเป็นสะท้อนนะสะท้อนเหมือนกันว่าที่อาจารย์พูดมาน่าจะเป็นว่าเขาอยากได้เงินจริงๆแต่หันไปทางไหน
อืม ครับ ใช่ ครับผม
ก็ได้ยากมากแล้ว
ใช่แล้วก็มี
ดังนั้นก็ต้องใช้วิธีนี้
มีตอนนี้ Buy Now Pay Later ก็เริ่ม เริ่มมากลายเป็นสินค้าชิ้นใหญ่มากขึ้นแล้วนะ
ครับ
อ่าแล้วก็รูปแบบที่เป็นสินค้าชิ้นใหญ่ หนักๆเลยอย่างเช่นคอนโด
ครับ
อันนี้เขาไม่เรียกว่า Buy Now Pay Later นะ
อ่ามีมี
อ่าแต่ว่าคือเรียกว่าเช่า
เช่าก่อนซื้อทีหลัง
อ่าเช่าก่อนซื้อทีหลัง
อ่า เรียกว่า rent to own
อ่านะครับซึ่งมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะนะครับของ
อ่า
Buy Now Pay Later เหมือนกันนะครับ
ครับ ไปได้ดีมากนะผมมีคนรู้จักทำธุรกิจนี้อยู่นะเขาก็บอกว่าก็ win-win ทั้งคู่
ใช่ อ่าครับ อืม ครับ
แต่มันก็สะท้อนไงไปที่แบงก์แบงก์ไม่ปล่อยกู้แล้วนั้นก็ไปหาจากเขา
อืม ใช่ อืม ใช่
ก็เช่าจากเขาไปก่อนแล้วมีเงินเมื่อไหร่ก็ค่อยมาว่ากัน
อืม ถูกแล้วก็เป็นเป็นการซื้อเวลาแล้วกัน
ครับ
ทั้งฝั่งของคนขายสินค้าก็ซื้อเวลาว่าอาจจะสามปีสี่ปีไม่แน่เศรษฐกิจอาจจะกลับมาทำให้ไม่ต้องมาเช่ากับฉันอีกแล้ว
ครับ
นะครับก็กู้แบงก์ต่อเลยตอนนั้นนะครับ
อืม
ตรงเนี้ยก็เลยเป็นที่มาว่า ถ้าเกิดเราปล่อยให้หนี้ครัวเรือนเนี่ยคาสูงอยู่อย่างนี้ไปเยอะๆไอ้ปัญหามันจะไม่ใช่เป็นปัญหาหนี้แล้วมันจะกลายเป็นมี
ครับ อืม
สัญญาทางกฎหมายแปลกๆใหม่ๆออกมาเต็มไปหมดเลย
อืม
อ่าซึ่งตรงนี้เนี่ย
เราเราสามารถใช้จินตนาการในทางพวกนี้ความอะไรนะความคิดสร้างสรรค์
<laughs> ในมุมนึงอาจจะดูเหมือนเป็น innovation ในการค้าขายสินค้า
ครับ
แต่ในอีกมุมนึงมันก็จะเริ่มกลายเป็นสัญญาที่อยู่นอกเหนือการกำกับดูแลจากหน่วยงานที่เกี่ยวโยงกับสถาบันการเงินโดยตรงนะ
หรืออ่าเรื่องกำกับส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวผมเป็นแบงก์ก็บอกว่าผมจะปล่อยกู้นะครับคุณ
อืม อืม ครับ
A คุณ A มีหนี้เท่าไหร่ไม่มีหนี้ครับวงเล็บผมเช่าอยู่สัญญาเช่าคือแบบ
อ่า ใช่ อืม ครับ ใช่
ยาวเลยเอ๊ะ
ถูกต้องนะครับ
เออมันสรุปมีหนี้ไม่มีหนี้เนี่ย
อืม ใช่นะมันมันก็จะกลายเป็นปัญหาใหม่ที่จะแอบพอกพูนไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เราไม่ได้เรียกอันนี้ว่า shadow banking เลยนะแต่มันก็เป็น
อืม
รูปแบบของธุรกรรมอันนึงอ่ะที่ก็ไม่ควรจะปล่อยให้มีการเติบโต เงียบๆไปเรื่อยๆเหมือนกันนะ
อ่านี่อาจารย์สมบูรณ์แบงค์ชาติใช่ไหมเนี่ยอ่าฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราลองมาคุยกันดีกว่าว่า เอ๊ะ แล้วเราจะลดหนี้ครัวเรือนยังไงดี
ครับ
ยังไงการดึงคนอยู่ในระบบของสถาบันการเงิน หรือ non bank ผมในส่วนตัวนะ ผมก็มองว่าค่อนข้างปลอดภัยกว่า เพราะอย่างน้อยอยู่ในเรดาร์ที่ที่เรามองเห็น นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามลดหนี้ครัวเรือนให้ได้ก่อน นะครับ ทีนี้ก็เลยนำมาสู่แนวทางนะครับ ที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นไปได้
ครับ
นะครับ ก็เลยนำเสนอมา สี่ แนวทาง นะครับ ก็ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการ ให้ ผ่อนปลนกับคนที่มีหนี้ ที่ที่ไม่มีปัญญาชำระแล้ว
ผ่อนไม่ไหว
อ่า
ผ่อนไม่ไหวด้วย เหตุผลที่ช่วยไม่ได้จริง
ถูกต้องอืมนะครับก็คือกลุ่มนี้มันก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะ
ๆครับ
นะครับที่อยู่ในสภาวะหนี้สินล้นพ้นตัวแล้วก็
อืม
ออกไปไม่ได้ในขณะที่สัญญาของหนี้สินต่างๆมันทำให้เขาเนี่ยปลดหนี้ยากด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย
เหมือนเหมือนเข้าสู่กับดักแล้วใช่ไหมก็ไม่สามารถปลดได้ทีนี้ผม
ใช่ถูกต้อง อืม
ผมขอชวนคุยตามประเด็นเลยดีไหมหรือว่าจะไปให้สี่ครบก่อนแล้วค่อย
ครับผมได้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมอธิบาย ภาพใหญ่ก่อน
อ่าได้
อ่า ก็คือหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะต้องทำเรื่อง relief ให้กับคนบางกลุ่มก่อน
ครับ
ไม่ได้ทำทุกคนนะเพราะถ้าทำทุกคนนี่อาจจะทำให้พฤติกรรมการชำระหนี้ไม่เหมาะสมละ
โอเค โอเค
นะฮะอันที่สองเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้หนี้ใหม่เนี่ยมันเป็นหนี้ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็ต้องมีกฎเกณฑ์เรื่องของ
อืม
smart lending มากขึ้น อ่าหรือถ้าเกิดคำพูดที่ดูสวยกว่านี้หน่อยนึงก็อาจจะเป็น responsible lending
โอเค
อ่าก็คือการที่ผู้ให้บริการต้องปล่อยกู้อย่างมีความรับผิดชอบ นะครับเสร็จแล้ว เราก็ต้องทำการเพิ่มรายได้หาช่องทางหาแนวทางในการเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน แล้วก็อันสุดท้ายก็คือต้องให้เขามีความรู้ทางด้านการเงินสูงขึ้น
โอเคอันอันล่างผมคิดว่าอันเนี้ย ตรงจุดมากที่สุดละเพราะว่าถ้าเกิดมีรายได้เยอะก็มีเงินมาชำระหนี้ก็ทำให้หายใจคล่องคอ
อืมครับ ครับผม ใช่ อืม ถูก
ส่วนการบริหารการเงินก็คงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องว่าเราเลือกหนี้ให้ถูกประเภทไม่ได้จ่ายต้นทุนสูงเกินไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าสองอันบนเนี่ยผมขอสวมหมวกในวิชาการบ้าง
อืม ใช่ อืม อืม ใช่
อันนี้มันคือประเด็นที่เรามักพูดกันเสมอเลยว่า
ครับผม
เวลาปล่อยกู้ก็ควรจะปล่อยให้ถูกคน
อืม ครับ
เวลาผ่อนปลนก็ต้องผ่อนปลนให้ถูกคน
ถูกต้อง
ไม่งั้นถ้าเกิดทำผิดเนี่ย
อา
มันสร้างแรงจูงใจที่ผิดนะ
ใช่
อันนี้เรารู้ในหลักการแต่ในแง่ปฏิบัติเนี่ยผมก็เห็นใจคนหน้างานเหมือนกันนะคือมากู้เนี่ย
อืม อืมอืม ครับ
ใครๆก็ดูดีทั้งนั้น
ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดเขา ยังไงอะ ดูแบบไม่ดีอีกมุมหนึ่งก็คือว่า คุณอยากให้โอกาสเขาไหม
อืม
ดูวันนี้ไม่ดีแต่อนาคตน่าจะดีนะขอโอกาสได้ไหมโอ้โหผมเป็น
ใช่ จะให้ ใช่ อืม
คนที่ต้องปล่อยสินเชื่อมาเจอแบบนี้ผม
อืม ครับผม
ผมรู้สึกว่าผมปาดเหงื่อเลยนะ
อา
<laughs> ยังไงดีเราจะเป็นเจ้าหนี้ใจร้ายปฏิเสธสินเชื่อทำให้ชีวิตเขาย่อยยับ
นะฮะ ใช่ ครับผมอืม
ไปหรือเราจะปล่อยไป
อืม
แล้วไปลุ้นเอาข้างหน้าดีนะ
ครับผม
ว่าเขาจริงๆแล้วเขาหลอกเราหรือเปล่า
ใช่
เอออันเนี้ย
อันนี้เนี่ย
เราทำไงกันดี
ก็เลย ก็เลยเป็นประเด็นที่อาจจะต้องแบบมีการกำหนดกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างที่
อืม
ที่ต้องชัดเจนนิดนึงเนาะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราลองมาดูกันถ้าเกิดในมุมของไอ้เรื่องของ target
อันนี้คนช่วยก่อนเนาะช่วยให้ถูกคนอ่าช่วยทุกคน
อ่าช่วยช่วยช่วยถูกคนกับคนที่มีปัญหาเนี่ย
โอเค นะครับ
นะครับซึ่งการช่วยช่วยอะไรได้บ้างนะครับก็อาจจะมีการช่วยเรื่องลด installment ลง อ่าก็คือ ยอดเท่าเดิม นะครับ ดอกเบี้ยอาจจะเท่าเดิมแต่ปรับยอด
อืม
installment ให้ลดลงไม่ได้ลดดอก แต่ว่า
ลดงวด
ลดลดยอดเงินผ่อนมันก็คือยืดให้มันยาวขึ้นจากเดิมที่อาจจะต้องชำระห้าปีหมดอาจจะพอลด installment ก็อาจจะต้องเจ็ดปีสิบปี
โอ้ผมก็ยังไม่หลุดกับดักหนี้สักทีเสียอาจารย์ถ้างั้นระหว่างนี้ถ้าไปก่อหนี้มาใหม่อีกผมลำบากเลยนะ
อืม ใช่แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดคือมันเป็นตัวที่ทำแล้วมันไม่กระทบกับ การใช้ชีวิต
อืม
กับเศรษฐกิจภาพใหญ่หรือสภาพคนกลุ่มนี้ก็จะสามารถอยู่ได้นะครับยืดระยะเวลาของการชำระหนี้นะครับหรือบางครั้งอาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษ
ครับ
นะครับให้สามารถยอดผ่อนเนี่ยมาโปะเงินต้นอย่างเดียว
ครับ
นะครับเพื่อที่จะลดเงินต้นส่วนดอกเบี้ยอาจจะเก็บไว้ก่อน แล้วค่อยมาชำระดอกเบี้ยทีหลังหรืออาจจะ ยกดอกเบี้ยให้เลย นะซึ่งไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดเราดูโดยภาพใหญ่ distressed borrower พวกนี้หลายคนก็จะเห็นภาพว่าภาพแบบนี้มักจะถูกเอาไปใช้อยู่แล้วกับกรณีของครัวเรือนที่ประสบภัย อย่างเช่นหาดใหญ่
ครับ
อ่าอย่างเช่นน้ำท่วม
น้ำท่วมตอนน้ำท่วมที่ตั้งแต่ปีอะไรนะสองพันสิบเอ็ดนะก็มีลักษณะนี้เหมือนกัน
อืม อืม ครับ ถูกต้องซึ่งอันนั้นเนี่ยมันอ่าเป็นการทำที่ที่ง่ายเพราะว่าเราเห็นกลุ่มเป้าหมายมีบัญชีมีทะเบียนบ้านมีอะไรชัดเจนนะ
อืม
นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เราอาจจะต้องแบบมานั่งพยายามพูดคุยกันตีกรอบก็คือคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มของผู้ประสบภัย
ครับ
แต่เป็นผู้ประสบภัยของการเป็น
ทางอ้อม
กับดักหนี้
เนาะ อ่าโอเค
อ่าอยู่ในหนี้ นะครับนะตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งแต่ว่าการทำตรงนี้ถ้าเกิดจะทำให้มันเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าโอกาสที่ ภาคเอกชนจะเป็นผู้ทำเนี่ยอยากทำไหม
ถ้าเป็นเอกชนที่เป็นผู้ให้บริการใช่ไหม
อ่า ถูกต้อง
ผมว่าก็มีสองส่วนนะคือถ้าเกิดอ่าเราคิดว่าเราเราเป็นผู้เสียหายเราจะไม่อยากทำแต่ในทางกลับกันเนี่ย
อืม ครับผม ครับ
ลูกค้าเราเป็นลูกค้าระยะยาวอะ
อืม ครับ
จริงๆถ้าสมมติช่วยเหลือเขาให้สามารถลืมตาอ้าปากหายใจหายคอได้
อืม ครับ
เรายังมีอนาคตกับเขาตั้งยาวไกล
อืม อืม
ผมรู้สึกว่าช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นผู้ให้ประกอบผู้ให้บริการหลายเจ้านะมาด้านหลังมากกว่าก็คือว่าเขาเป็นลูกค้าเราดังนั้นเขาเกิดปัญหาอะไรขึ้นโอเคเราช่วยอะไรได้ช่วยเพราะความสัมพันธ์เป็นเรื่องสำคัญ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับผมแต่ก็ต้องยอมรับว่า ถ้าเราขับเคลื่อนให้เอกชนทำก็อาจจะมีข้อจำกัดเหมือนกันเพราะว่าเอกชนก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ต้องดูแลผู้ถือหุ้นเหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับมันก็ต้องมีเหตุการณ์ balance ตรงนี้กันอยู่เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่ง นะครับอีกไอ้วิธีการช่วย distressed borrower ที่เป็นไปได้ก็คืออาจจะต้องมีลักษณะของ centralized scheme อะไรขึ้นมาที่เป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน
อืม หมายถึงหมายถึงรับรับเจ็บด้วยกันเหรอ
ซึ่งก็คล้ายๆใช่ก็คืออย่างเช่นในประเทศไทยในปัจจุบันเราก็อาจจะมีการจัดตั้ง เขาเรียกว่าบริษัทบริหารหนี้
ครับ
อ่า
ก็คือ bad bank อ่ะที่เขาเรียก
Asset Management Corporation
bad bank ไว้ซื้อพวกหนี้เสียต่างๆพวกนี้อ่า
อ่าถูกต้อง ซึ่งไอ้คนที่ตั้ง Bad Bank เนี่ยมันก็จะต้อง อาจจะต้องเป็นภาครัฐนี่แหละนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการเอาเงินทุนเข้าไปนะครับเพื่อที่จะไปซื้อทรัพย์สินเหล่านั้นออกมาจากธนาคาร
อืม ซึ่งบ้านเราเนี่ยที่เรามักจะเห็นมักจะเป็นหนี้ธุรกิจเนาะที่เกิดขึ้นตอนวิกฤตการเงินแต่ว่าตอนนี้เราพูดถึงหนี้ครัวเรือนที่เป็นของบุคคลธรรมดาละ
อืม ใช่ ถูกใช่
ซึ่งเรายังไม่เคยเห็นภาพนี้เท่าไหร่
ใช่
ก็ใจว่าเราเคยมี
อืม
นักเศรษฐศาสตร์นักวิชาการมาพูดคุยเรื่องนี้เยอะแล้วเขาก็พูดถึงเกาหลีเนาะ
อืม ครับ อืม
เหมือนเกาหลีก็เคยทำ
ครับ
ไปซื้อพวกหนี้ของรายย่อยพวกนี้นะครับมารวมอยู่
อืม ครับผม อืม
โดยที่น่าจะเป็นหน่วยงานที่รัฐสนับสนุนแหละ
ครับ
เป็นคนมาจัดการต่ออาจารย์มองอย่างนี้นะ
อืมซึ่งมันก็จะทำให้การ การปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย
ครับ
มันมีกฎเกณฑ์ชัดเจนนะ มันก็จะไม่ใช่เป็นแบบแต่ละแบงก์อาจจะมีกฎเกณฑ์ที่เหลื่อมล้ำกันแตกต่างกัน
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ร่วมมือจากทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ย เข้าไปซื้อแล้วก็มีการจัดทำชัดเจนว่าจะ restructure กลุ่มของลูกหนี้เหล่านี้ที่ไปซื้อมาอย่างไรดี
คือนอกจากจะกติกาแตกต่างกันแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีหนี้หลายที่มารวมที่เดียวผมก็คิดว่าน่าจะสบายใจขึ้นเพราะไม่งั้นก็เหมือนกับต้องมานั่งเล่นเกมกัน
อืม อืม ครับ ถูก
ผมเป็นแบงค์มี A B C D E อย่างเงี้ย
ครับ
แบงค์ A เขาเขายอมก็ปล่อยยอมสิแบงค์ B ไม่ยอมอ่ะ
ครับ
ก็กลายเป็นต่างคนต่างไม่ยอมกันเนาะ
ใช่ อืม ครับอืม ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยทำให้แบงค์เนี่ยสามารถ operate ธุรกิจได้ตามปกติ อ่า แต่ละแบงค์พอถูก unlock ขาย bad debt ของตัวเอง
ครับ
ไปให้กับ อ่า อีกหน่วยงานหนึ่งไปแล้วนะครับ ตัวเองก็ unlock เงินสามารถเข้ามาบริหารจัดการธุรกิจของตัวเองได้ตามปกติ
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งซึ่งเราก็มีการทำอยู่นะในประเทศไทยนะครับ แต่เราทำแค่นี้เนี่ยไม่พอเนาะนะครับ อีกอันหนึ่งที่ที่เราคุยกันก็คือจะต้องมีการกำหนด smart lending responsible lending ที่เหมาะสมเนี่ยนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นอีกคำพูดหนึ่งเขาจะเรียกว่า macro prudential
ครับ
อ่า เครื่องมือของ macro prudential เนี่ยคือเครื่องมือของการกำกับดูแล กฎเกณฑ์ของสถาบันการเงิน ว่าสถาบันการเงินคุณต้องทำตามกฎเกณฑ์แบบนี้นะ นะครับ คุณถึงจะเหมาะสมนะครับ ทีนี้
ผมมองไปอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์ว่าตะกี้ที่เราพูดถึงแก้หนี้มันเหมือนกับจากล่างขึ้นบนนะ
อืมครับ อืม
bottom up
อ่า ใช่
macro เหมือนกับจะบนลงล่าง
อ่า
ผมสั่งมาแบงก์ต้องทำแบบนั้นแบบนี้
ได้
ห้ามปล่อยกลุ่มนี้เวลาเช็คต้องเช็คดูว่าเขามีหนี้พอได้ได้หรือเปล่าแล้วก็ไอ้หลักประกันที่มาเนี่ยเช็คคุณภาพยังมูลค่าเท่าไหร่ต่อหลักประกันอย่างนี้เป็นต้น
อืม ถูก ใช่ ใช่ ถูก ถูก เพราะถ้าเราไม่ทำตรงนี้ร่วมด้วยนะ มันก็จะเกิดโลกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันที่ตัวธนาคารพาณิชย์
ครับ
พอคุณรู้อยู่แล้วนี่ว่าจะมีคนมารับไม้ต่อจากคุณ ตอนคุณปล่อยตอนแรกคุณก็ไม่เต็มที่เลยคุณเอากำไรเต็มที่เลยช่วงแรกแล้วตอนหลังกลายเป็น
ผมก็ เต็มที่เลย
เอ็น พี แอล คุณก็ไปขายไม้ต่อให้คนอื่น
นะครับ
อย่างนี้ก็ไม่เหมาะสมนะ
ซึ่งการกำหนดคุณภาพพวกนี้เนี่ยจริงๆเอาเอาตัวอย่างของอเมริกาเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการบริหารหนี้โดยตรงนะแต่ว่าเขาจะมีเป็นหน่วยงานที่
อืม ครับ อืม
รับซื้ออ่า หนี้อสังหาริมทรัพย์จากแบงก์รายย่อยเนี่ยเพื่อที่มามัดรวมกันแล้วแปลงเป็นหลักทรัพย์ขายต่อ
ครับ ครับ อืม ครับผม
หน่วยงานรัฐอ่ะเขามีกำหนดนะอาจารย์ว่าเวลาปล่อยกู้เนี่ยเช็คอย่างว่ามูลค่าสินทรัพย์เท่าไหร่อัตราส่วนเท่าไหร่รายได้ของผู้กู้ต้องเท่าไหร่เท่าไหร่พวกนี้เป็นต้น
อืม อืม อา ครับผม อืม ใช่
พวกนี้ก็คือเป็นการบริหารความเสี่ยงของหน่วยงานรัฐที่ต้องซื้อสินเชื่อพวกนี้มา
อืม ถูก ถูก
อันนี้มองมุมมองคล้ายกันนะคือว่าถ้ารัฐต้องเป็นผู้รับประกันให้
ใช่ อือฮึครับ
รัฐก็ต้องบอกว่าผมรับประกันเฉพาะสินเชื่อคุณภาพดีนะครับ
ถูก
ถ้าเกิดคุณปล่อยแบบ
ที่กระบวนการที่ผ่านมาคุณทำมาอย่างถูกต้อง
หลับหูหลับตาปล่อย อ่า ใช่ไม่งั้นหลับหูหลับตาปล่อยมาแล้วปล่อยให้ผมอันนี้ไม่แฟร์ประชาชนนะ
นะครับ อืม ใช่ <laughs> ใช่ ทีนี้วิธีการทำ micro prudential เนี่ยเพื่อให้เราทุกคนได้เห็นภาพ ก็คือตัวสถาบันการเงินอาจจะมีการกำหนด borrower limit ขึ้นมา
ครับ
borrower limit ก็อย่างเช่นต้องมีการเช็ค loan to value แอล ที วี นะครับว่าต้องกี่เปอร์เซ็นต์นะครับถึงห้ามห้ามปล่อยนะฮะหรืออาจจะมีการเช็ค debt to income ratio debt service to income ratio นะครับเพื่อที่จะดูว่ายอดหนี้ที่กู้ทั้งหมดเทียบกับยอดรายได้ที่สามารถพิสูจน์ได้เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ
เนี่ยผมว่าไอ้เรื่องดูสินเชื่อต่อหลักประกัน
อืม
แอล ทีวีเนี่ยเรามีมาตรการอยู่แล้วแต่เชื่อไหมผมเห็นบางที่เขาทำแบบผมปล่อยกู้นะโอเคแบงก์ชาติบอกเก้าสิบผมปล่อยเก้าสิบแต่ผมมีปล่อยกู้สินเชื่ออันที่สองประกบต่อจากนั้นขึ้นมาอีกรวมกันแล้วกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบ
ครับ อืม ครับ <chuckles> ใช่ นะครับ อืม
แต่แต่ละชิ้นแต่ละอัน
อืม
มันเก้าสิบกับยี่สิบไงมันอยู่ภายใต้ limit หมด
อา ใช่
ซึ่งที่ต่างชาติเขาก็ทำนะเพียงแต่ว่าเวลาเขากำหนดนโยบายเขาใช้คำว่าเป็น combined แอล
อืมอืม อืม อาใช่
ที วี เลยว่าเฮ้ยเวลาผมดูผมดูสินเชื่อประเภทนี้ทุกอันรวมกันนะครับไม่ได้ดูแค่อันใดอันหนึ่ง
อืม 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 ใช่
อันนี้ต้องมีการ
อันนี้เนี่ยถูกต้อง
ระบุนี้ไว้นะ
ก็คือต้องต้องต้องมีการพูดคุยชัดเจน
ครับ
นะครับ อีกอันนึงเนี่ย อันนี้จะเป็นในเรื่องของการทดสอบ
ครับ
test income link test ในที่นี้คือตัวธนาคารเองก่อนปล่อยสินเชื่ออาจจะต้องมีกระบวนการในการทดสอบว่าถ้าลูกหนี้เนี่ยมีประสบปัญหาอ่า income เสียหายไป จะสามารถชำระหนี้ต่อไปได้ขนาดไหน เพื่อ make sure ว่าคุณจะต้องปล่อยกู้เฉพาะกับคนที่ผ่าน test ตรงนี้
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่แบงก์ชาติก็สามารถมีการกำหนดในเรื่องของแนวทางในการแบบทดสอบนี้ให้กับสถาบันการเงิน เพื่อให้สถาบันการเงินไปทดสอบนี้กับลูกหนี้รายใหม่อ่าเพื่อจะได้เป็นการปล่อยเฉพาะลูกหนี้ที่ผ่านเกณฑ์
อันเรื่องทดสอบรายได้ถ้าอาจารย์มาสั่งผมเป็นแบงค์ยี่สิบปีที่แล้วนี่ผมแบบกุมขมับเลยนะอาจารย์ให้ผมทำยังไงครับเช็คทุกคนเลยเหรอครับแต่ยุคนี้ก็หวังว่าแบงค์เขาจะมีเป็นระบบดิจิตอลหลังบ้านนะ
อืม ครับ <chuckles> ครับผม ใช่ อืม ครับอืม
ที่แบบสร้างระบบมาเอาเข้าไปดูแล้วปรากฏว่าผ่าน
ถูก ครับ
stress test เรียบร้อยอันนั้นก็สามารถปล่อยกู้ได้นะ
ใช่ ถูกต้อง เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็คือ macro prudential ซึ่งโอเคในมุมนึงเราอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้การกู้ยืมยากขึ้นเนอะ
ครับ
อาจจะทำให้เศรษฐกิจเติบโตช้าลง แต่ว่าก็อย่างที่บอกณวันนี้เนี่ยถ้าเราปล่อยทุกอย่างให้เป็นเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะไปติดปัญหาที่เราเกริ่นนำมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นณวันนี้เราต้องมาช่วยกันในการลดหนี้ครัวเรือนก่อนนะครับ แล้วก็ประเด็นต่อมาที่เมื่อกี้บอกก็คือเรื่องของการเพิ่มรายได้นะครับ เพิ่ม productivity เนี่ย ก็อาจจะเป็นอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้กำกับดูแลทางด้านสถาบันการเงินแล้วก็ต้องเป็นภาครัฐนะครับในการส่งเสริมให้ แรงงานเนี่ยมีรายได้ที่สูงขึ้นมีการ reskill upskill ในบางกลุ่มอุตสาหกรรมเพื่อให้จูงใจให้แรงงานย้ายจากอุตสาหกรรมหนึ่งไปสู่อีกอุตสาหกรรมหนึ่ง
ครับ นี่ก็ต้องฝากที่ไหนปกติฝากสภาพัฒน์นี้ไหม
ถูกต้องใช่
อ่าที่ก็ต้องดูแลเรื่องพวกนี้ให้ช่วยๆกันอะไรอย่างนี้
อืม นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเป็นตัวแบงก์ชาติที่สามารถทำได้ก็อาจจะสนับสนุนให้เกิด productive borrowing มากขึ้นก็คือพูดง่ายๆถ้ามันเป็นสินเชื่อประเภทที่กู้ยืมไปแล้วเกิด ออกดอกออกผลอะไรขึ้นมาก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ทำให้กู้ยืมได้ง่ายขึ้น
ครับ
เมื่อเทียบกับการกู้ยืมบางประเภทที่ไม่ได้สร้างรายได้เพิ่มเติมนะฮะ อ่ะอันที่สี่ที่เมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของการส่งเสริม financial literacy นะครับซึ่ง financial literacy เนี่ยณวันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าต้องส่งเสริมกันตั้งแต่ระดับ นักเรียนเลย นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ ถ้าเกิดจะมาพูดคุยกันคนแก่ๆอย่างเรา นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรารู้แต่ทฤษฎี แต่พอปฏิบัติจริงเป็นไงครับ
ไปเจอหน้างานไม่เหมือนกับ <laughs> คือแค่วิธีสื่อสารไม่เหมือนแล้ว
ครับก็คือพูดง่ายๆ เรา พฤติกรรมจิตใต้สำนึกของเรา ถ้าเกิดมันไม่ได้ถูกเทรนมาตั้งแต่เด็กเนี่ยก็อาจจะ ชอบใช้เงินอยู่
มันต้องมีสตินะเราเคยคุยกันนะก่อนยุคที่พร้อมเพย์จะมาเรายังเคยคุยเลยเฮ้ยเรามีเงินสดเวลาทำอะไรต้องควักก่อนมันได้คิดนะแต่ตอนนี้คือสแกนปุ๊บผ่านปั๊บรูดปืนโอ้โหรู้ตัวอีกทีเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไม
อ่าใช่ นะฮะ ถูกอืม ครับ อืม ใช่ อืม เออใช่
หายไปไหนหมดละ
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ financial literacy เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะแค่ financial knowledge อย่างเดียว
มีเรื่อง self control อะไรพวกนี้นะ
อ่านะครับถูกต้องมีเรื่องของ financial attitude การมีทัศนคติที่ดีต่อการบริหารเงินมีเรื่องของ
อ่า
financial behavior พฤติกรรมของการทำซึ่งในตรงนี้เราจะต้องมุ่งเป้า integrate เข้าไปอยู่ในหลักสูตรมากขึ้นซึ่งเผลอๆอ่ะมันอาจจะต้องเป็น road map ของ เด็กประถมเรียนอะไรเด็กมัธยมเรียนอะไรแล้วก็ภาคมหาลัยเรียนอะไรโดยที่เป็นวิชาบังคับที่อยู่ในทุกคณะในมหาวิทยาลัยเหมือนกัน นะครับไม่ใช่เฉพาะทางคณะทางด้านการเงินอย่างเรา นะครับเอ๊ะตรงนี้เนี่ย นะครับมันดูอ่ะมันจะเหมือนเป็น long term long term solution นะแต่ว่ามันก็ต้องทำไปเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างเสถียรภาพนะครับให้กับหนี้ครัวเรือนของไทยแล้วสุดท้ายแล้วเราอาจจะยังมีหนี้ครัวเรือนอยู่ระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก็ได้นะแต่มันเป็นหนี้ที่ ที่ healthy มากขึ้น อ่าคือคนเป็นหนี้มีศักยภาพในการชำระ นะครับแล้วหนี้ก็อยู่ในกลุ่มของกิจกรรมที่สร้าง การเติบโต นะครับตรงนี้นะครับก็ให้เราทุกคนได้เห็นภาพนะครับวันนี้เอามาชวนคุยกันในเรื่องของวิธีการในการแก้ไขหนี้ครัวเรือนนะครับก็วันนี้เวลาจบลงไปแล้วนะครับขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ